ต่อเด้อ คันเขาฮ้อง
ชุดใด
โอ้ย ของบ่ดีประกันมานคือบ่ซื้อวะ
เอา หมอหนามครับ จัดหยังมาฝากพี่น้องครับ แม่มานบ่ครับ ตัวนี้เรื่องใด แม่มาน มันลูกแรกบ่ครับตัวนี้
ลูกแรกครับ ลูกแรก
จักเดือนละครับมาน
ประมาณ 6 เดือนกว่า
ประมาณ 6 เดือนกว่า ประกันท้องให้บ่หมอหนาม
ประกันท้อง
ไอ้สมหยังมาเนาะ
สมพ่อพันธุ์ขายไป 55,000 บางอย่างนี่ครับ
โอ้ พ่อพันธุ์เพิ่น
ขึ้นรถบางอย่างนี่ครับ
ปล่อยไป 50,000 กว่า แม่มานประกันท้อง ท้องแรกประมาณจักเดือนก่อนล่ะ
6 เดือนครึ่ง
6 เดือนกว่า
มีย่านแหละครับ เขา 7 เดือน
เครื่องดำครับ ประกันท้องเนาะ 6 เดือนกว่าแล้ว เปิดเท่าไหร่หมอหนาม
36,500
36,500 ประกันท้อง ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ครับ
ผู้ใดต่อได้พร้อม
ครับ
ครับ
มี 100 โล 140 บวกเนาะ
สูงบ่ อ่ะ ก็สิประมาณ 140 กว่าครับ เปิดอยู่ 36 ผู้ใดต่อได้
ครับ
เบอร์โทรนะครับผม
096
096
365
365
0317
0317 คอกงัวหมอหนามกุลคำครับผม อ่ะ ฝากหมอหนามไว้ครับพี่น้อง มานท้องแรกครับแม่นี่ สมโต พระเจ้าแก่นี่หรือบ่พ่อพันธุ์เพิ่น
ครับ ขึ้นไปของไพศาล
ครับผม